สวัสดีค่ะ หนึ่ง สิงหาคมนะคะ วันนี้แก้มจะมาสรุปสิ่งที่ศบคแถลงเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่วันนี้ศบคเขาประชุมกันเรื่องของการยกระดับคุมเข้มโควิด สิบเก้า ค่ะ เนื่องจากมาตรการคุมเข้มรอบล่าสุดเนี่ยจะสิ้นสุดวันพรุ่งนี้แล้ว สอง สิงหาคมนะคะ แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเราได้เห็นกันแล้วนะคะ ว่านอกจากสถานการณ์ไม่ดีขึ้นแล้วเนี่ยมันยังแย่ลงด้วย ผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เรียกว่าทำลายสถิติกันรายวันเลยทีเดียว เลยทำให้วันนี้ค่ะ ศบคก็มีมติออกมานะคะว่าจะขยายเวลาคุมเข้มหรือที่เราเรียกกันว่าล็อกดาวน์ออกไปอีกนะคะ มีการปรับโซนนิ่งปรับพื้นที่กันใหม่ด้วยอะขอไล่ดูอย่างนี้กันก่อนนะคะสำหรับการปรับพื้นที่หลังจากนี้จะไม่มีพื้นที่สีเหลืองสีเขียวแล้วนะคะ จะแบ่งเป็นสามโซนค่ะ เริ่มจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือว่าสีแดงเข้มนะคะ เดิมทีมีอยู่ สิบสาม จังหวัด รอบนี้บวกไปอีก สิบหก จังหวัดค่ะ เป็น ยี่สิบเก้า จังหวัดนะคะ ถัดไปคือกลุ่มพื้นที่สีแดงหรือว่าพื้นที่ควบคุมสูงสุดนะคะ อันนี้เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดเลยมีอยู่ สามสิบเจ็ด จังหวัดค่ะ ถัดไปนะคะ อีกกลุ่มก็คือพื้นที่สีส้มหรือว่าพื้นที่ควบคุมนะคะ อันนี้มีอยู่ สิบเอ็ด จังหวัด ปรับโซนตามนี้เริ่มในวันที่ สาม สิงหาคมนะคะ หรือว่าตั้งแต่เที่ยงคืนของวันจันทร์นี้เลยนะคะ ดูสถานการณ์กันไป สิบสี่ วันค่ะ คือไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคม ถ้าสถานการณ์ไม่ดีขึ้น ซึ่งก็ดูทรงตอนนี้เนี่ยมันก็ยากที่จะดีขึ้นเนี่ยนะคะ อาจจะต้องปรับเพิ่มระยะเวลาขยายออกไปอีกอาจจะถึงสิ้นเดือนก็ได้นะคะ ทีนี้ในส่วนของมาตรการเปลี่ยนอย่างไรบ้างนะคะ ขอพูดถึงพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดย้ำกันอีกทีนะคะ เพราะว่าสำหรับ สิบหก จังหวัดที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะต้องปรับตัวกัน สิ่งที่จะต้องเจอก็คือเคอร์ฟิวนะคะ ห้ามออกนอกเคหสถานในช่วง สามทุ่มถึงตีสี่ค่ะ ร้านอาหารนะคะ ขายได้แบบแต่ให้ซื้อกลับบ้านเท่านั้น ร้านเปิดได้ถึง สองทุ่ม ห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ เปิดได้ส่วนของซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายยาขายเวชภัณฑ์นะคะ รอบก่อนเนี่ยร้านอาหารในห้างเขาไม่ให้เปิดนะคะ แต่รอบนี้ให้เปิดได้แต่เฉพาะเป็นแบบ Delivery เท่านั้น หมายถึงว่าสั่งผ่านแอปพลิเคชัน หรือทางร้านจัดส่งตรงแบบ Delivery นะคะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าไปซื้อหน้าร้านแล้วเอากลับนะคะ คือ Take Home ไม่ได้ ส่วนร้าน ร้านมือถือธนาคารในห้างอันนี้ก็ไม่ให้เปิดเหมือนกันนะคะ ทั้งห้างเนี่ยปิด สองทุ่มนะคะ สถานประกอบการร้านเสริมสวยนะคะ พวก สถานเสริมความงาม ร้านนวดอันนี้ยังปิดอยู่นะคะ ที่แข่งกีฬาที่เล่นกีฬายังปิดอยู่ โรงเรียนห้ามเรียนในอาคารเรียนนะคะ ก็ยังต้องเรียนออนไลน์กันต่อไปค่ะ และห้ามจัดกิจกรรมรวมตัวคนมากกว่า ห้า คนนะคะ ส่วนพื้นที่สีแดงกับสีส้มขอลงไว้ให้ตามนี้นะคะ รายละเอียดเยอะกลัวพูดไม่ทันเวลานะคะ แล้วปรับแบบเอียงๆไว้จะได้อ่านกันได้เห็นตัวใหญ่ๆนะคะ ย้ำอีกทีว่ามาตรการเหล่านี้เริ่มวันที่ สาม สิงหาคมถึง สิบแปด สิงหาคมค่ะ